สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนมีส่วนผสมแค่3อย่างเองนะคะ ง่ายมากๆนะคะ แต่คุณภาพเกินร้อยนะคะ ทุกคนผลที่ได้ออกมาคือหน้าของเราเนี่ยขาวใสมากๆเลยนะคะ ทุกคนลดฝ้าลดกระแล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะเลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้โยเกิร์ตนะคะ ใครจะใช้โยเกิร์ตรสแบบไหนได้เลยนะคะในส่วนของโยเกิร์ตก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระช่วยให้ผิวของเรายืดหยุ่นนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะ เราจะใช้กาแฟนะคะ ใครจะใช้กาแฟแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของกาแฟก็จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยต่อต้านริ้วรอย ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ ช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้กาแฟอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะ เราจะใช้มะนาวนะคะ ในส่วนของมะนาวก็จะมีกรด AHA เขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ใครแพ้น้ำมะนาวก็ให้ใส่น้ำมะเขือเทศแทนได้เลยนะคะ ให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เราคนผสมให้เขาเข้ากันแล้วเนื้อเขาจะเนียนมากเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้ถ้าใครทำอาทิตย์ละ3ครั้งนะคะ ลองดูอาทิตย์2อาทิตย์จะเห็นความแตกต่างของใบหน้าเลยนะคะส่วนพอกหน้าของโยเกิร์ตกับกาแฟนี่นะคะ แค่3ครั้งเราก็เห็นความแตกต่างของใบหน้าของเราแล้วนะคะ ว่าหน้าของเราเนี่ยใสขึ้นมาได้นะระดับหนึ่งเลยนะคะ ทุกคน มี FC ถามว่าทำไมหน้าใสจังเลย ใช้ครีมอะไรคะไม่ได้ใช้ครีมอะไรคะนะคะ ใช้ครีมที่ตัวเองทำนี่เองเลยนะคะ แล้วก็ใช้แล้วก็พอกหน้าบ่อยๆนะคะ เราจะใช้ครีมอย่างเดียวมันก็ไม่ขาวนะคะทุกคนเราต้องพอกหน้าควบคู่กันไปด้วยนะคะ จะทำให้ผิวของเราเนี่ยใสไวมากๆเลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 20-30 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ